ยกมือไหว้สาครับ เพื่อนฝูงพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวโลกทุกๆคนครับ พบเจอผมเช่นเดิมครับ ติ๊ดหนูบ้านสวน วันนี้อยู่กับผมในช่องติ๊ดบ้านสวนครับ ภาพที่กำลังเห็น หรือสิ่งที่ผมกำลังเตรียมงานคือผมกำลังจะเตรียมไปออกทริปครับ เป็นทริปท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่ได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ ในการตามรอยครูบาศรีวิชัยครับ ผมจะเดินทางจากลำปางครับ ไปยังอำเภอลี้จังหวัดลำพูน โดยใช้เส้นทางจากอำเภอเมืองลำปางครับ เข้าเขตเกาะคา และเข้าไปยังอำเภอเสริมงาม และจะข้ามไปลี้ และจะไปที่บ้านแม่ปาง หรือบ้านปาง บ้านเกิดของครูบาศรีวิชัยครับ นี่คือแพลนที่เตรียมไว้ แผนการหลวมๆของมันก็คือ ผมจะไปออกจากที่บ้านในตัวเมืองลำปางเนี่ย ตอนบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 คร่าวๆนะ ออกบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 นอนที่ลำพูน 1 คืนนะครับ กลับมาลำปางก่อน 10 โมง และนั่นคือเงื่อนไขของการเดินทางครับ ออกบ่าย 3 บ่าย 4 เพราะว่ามีภาระให้ต้องดูแลที่บ้าน จะไปนอนที่ลำพูน 1 คืนนะครับ แต่ไปนอนตรงไหนยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ากะว่าครั้งเนี้ยก็จะเป็นการเปิด Safe Zone ของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง กะว่าจะไปนอนพักค้างทางนะครับ <coughs> ไม่ใช่ค้างทางสิ กะว่าจะไปนอนพักตามข้างทางนะ อันดับแรกที่คิดไว้คือจะไปขอพักตามใกล้ๆกับสถานที่ที่มันปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ป้อมยาม ใกล้ป้อมตำรวจ หรือใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ที่ที่มันปลอดภัยสักหน่อยหนึ่ง นี่คือโครงคร่าวๆครับของการไปพักที่เมืองลี้ 1 คืนนะครับ ส่วนว่าจะได้พักที่ไหนตรงไหน อันนั้นค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามันต้องมีปัจจัยหลายด้านที่คอยมีผลต่อการตัดสินใจอะ บางครั้งบางทีเราอยากจะพักนะครับ แต่ว่าคนแถวนั้นไม่อยากจะให้เราพักอะ เพราะว่าเราเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นนะฮะ เขาอาจจะรู้สึกระแวงเรา ก็ไม่อยากให้เราไปพัก ฉะนั้นหากว่ามันสุดวิสัยจริงก็ต้องข้างทางอะ นั่นคือหากว่ามันเลี่ยงไม่ได้นะ ช่วงระหว่างกลางคืนนั้นผมก็จะทำการไลฟ์สดนะครับ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง นี่จะเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมผมก็ยังไม่เคยทำไลฟ์สดนะ และไม่รู้ว่ามาไลฟ์ยังไงด้วยเพียงแต่ไปถามน้องคร่าวๆแค่นั้นเองว่า เฮ้ย มันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าไอ้จริงๆอ่ะยังไม่เคยไลฟ์ สาเหตุที่ต้องทำไลฟ์สดไปด้วยเพราะว่า กลางคืน กลัว <laughs> ครับกลัว ถึงแม้ว่าจะเป็นชายฉกรรจ์อายุหลักสี่ก็ตามนะครับแต่ว่า ด้วยตัวของผมนะครับหรือว่าเป็นตัวของคน Gen X ถึง Gen Baby Boom อะเราถูก สอนมาด้วยความกลัวนะ ความกลัวแบบคนไร้เหตุผลนะ กลัวตำรวจ กลัวคนบ้า กลัวฟ้าผ่า กลัวตุ๊กแกกลัวนี่กลัวนั่นอะสังเกตได้ว่าตอนเด็กๆอะ ผู้ใหญ่จะขู่เราว่า อย่าร้องไห้นะตำรวจจะจับอย่าร้องไห้นะตุ๊กแกจะกินตับ อย่าร้องไห้นะเดี๋ยวผีจะมาหลอกอะไรประมาณเนี้ย มันเลยทำให้คนยุค Gen X Gen Baby Boom น่ะ เป็นคนหวาดกลัว จะทำอะไรก็ต้อง safety ไปหมดนะ ฉะนั้นผมจึงใช้ความ safety ไปอีกนิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะขยาย safe zone ออกไปอยู่ข้างทางนะแต่ว่าก็จะทำไลฟ์สดไปด้วยถึงแม้ว่าจะไม่มีใครดูก็ตามนะครับหากว่าคุณได้ดูคลิปเนี่ย หากว่าเปิดเจอไลฟ์สดของผมก็ อยู่เป็นเพื่อนผมสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่า เนื้อหาที่จะเล่าในตอนไลฟ์สดคือ ประวัติศาสตร์เมืองลี้ประวัติศาสตร์ของเส้นทางที่ไปนะครับ แล้วก็ พูดคุยกันแลกเปลี่ยนสำหรับคนที่อยากจะแลกเปลี่ยนครับเรื่องอะไรก็ได้แวะเข้ามาทักหน่อยก็ยังดีนะครับเพราะว่า ครั้งแรกมันก็กลัวนะ เพราะว่าคนเราไม่เคย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการออกคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ ผมออกคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านี้ก่อนยุคโควิดเนี่ยผมจะออกทุกปีปีละ 5-6 วัน ไปกับเพื่อนที่รู้ใจครับชื่อไอ้หนุ่ม ผมค่อนข้างจะมีความกลัวนะ อย่างที่เคยบอกครับว่าคน Gen X อย่างผมเนี่ย เกิดมาพร้อมกับความถูกสอนให้กลัวแบบไร้เหตุผล ฉะนั้นพอค่ำไหน ก็นอนนั่นจริงๆแต่ว่าเป็นการนอนโรงแรมนอนที่พักนอนสถานที่ที่คิดว่าจะปลอดภัยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน safe อ่ะ ครั้งนี้จะเป็นการออกไปสัมผัส ขยาย safe zone ของตัวเองอีกระดับหนึ่งนะครับ เผื่อบางครั้งบางทีเราต้อง ก้าวข้ามความกลัวแบบไร้เหตุผลนี้นะ แต่ก็จะพยายามจะ save ตัวเองให้มากที่สุดครับจะไม่เข้าไปสู่สถานที่ที่มันเสี่ยงมาก จะหาที่ที่ปลอดภัย ในการออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้ฮะ ครั้งนี้ผมเลือกHonda Boss 400 นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะอายุ 26-27 ปี รถเก่ามาก จำได้ว่าออกทริปครั้งล่าสุดเมื่อ 3 ปีก่อนหรือ 2 ปีก่อนนี่แหละ ตอนนั้นไปตายอยู่ระหว่างทริประบบไฟฟ้ามันเจ๊งกล่องไฟมันเจ๊ง ออกไม่ได้เข็นก็ไม่ได้ลากก็ไม่ได้เพราะว่ารถพวกนี้มันคัน มันก็น่าจะมีน้ำหนักสูงไง ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นครับซึ่งว่าแถวนั้นเขากำลังมีงานปล่อยหลวงนะ พอเขาไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านชาวบ้านก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีนะ มันก็เป็นความโชคดีในความโชคร้ายนะครับ เพราะว่า ในบ้านที่ผมไปขอความช่วยเหลือนะ ในผู้คนที่กำลังนั่ง ตั้งเนี่ยนั่งสังสรรค์กัน มีพี่อยู่คนหนึ่งแกบอกว่า กลับกับพี่ก็ได้พี่ก็อยู่ในเมือง ผมก็เอ้ยดีนะครับเพราะงั้นผมก็ขอติดรถไปด้วยคนนะครับ แกก็ว่าเอ้ย ประเดี๋ยวอะยกรถมึงขึ้นรถพี่ก็ได้บ้านมึงอยู่ไหนผมก็ว่าเอาบ้านผมอยู่นู่นนี่นั่นโอ้ยแกก็บอกเอ้ยดี อยู่บ้านเดียวกัน เพราะบ้านแกอยู่ปากหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เพิ่งจะทำนะ ครั้งนั้นเลยเป็นสิ่งที่ประทับใจนะถึงแม้ว่าเราจะโชคร้ายนะ และในการออกทริป Safe Zone ครั้งเนี้ยผมก็ยังจะใช้รถคันเดิมนะ เนื่องจากรถมันเก่าอายุ 20 กว่าปีเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องเช็คนะครับในการออกเดินทางนะ เครื่องยนต์นะครับให้เช็คน้ำมันเครื่องเป็นหลักนะ เช็คน้ำ หม้อน้ำนะครับสำหรับรอเย็น เช็คเบรก ทั้งหน้าหลังนะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟ ก็มีประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าสำหรับคนออกทริปนะครับสำหรับรถเก่าๆนะต้องเช็คนี่คือ ก้าวแรกของปีนี้ที่จะเริ่มออกจาก Safe Zone โดยการใช้โอกาสในการไปตาม รอยครูบาศรีวิชัยครับ นี่คือคลิปโฆษณานะครับหากว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนไหนว่างๆก็ แวะเข้าไปชมไลฟ์ผมสักหน่อยหนึ่งส่วนว่าจะไลฟ์กันไหนจะเดินทางกันไหนอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะช่วงนี้กำลังเตรียมความพร้อม โอเคมาดูกันครับ นี่ สิ่งที่ผมสั่งมาเต็นท์สำหรับ2คนนอนครับสั่งจาก Lazada นะ นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับในการออกทริปนอนเต็นท์กันเลยเฮ้ยลงทุนสักหน่อยหนึ่งเฮ้ย เพราะทุกทีเราก็ไม่ได้ นอนข้างทางทุกทีก็ พยายามเลือกที่จะนอนโรงแรมนะแต่เนี้ยเพื่อจะขยับออก safe zone นะครับ ส่วนหนึ่งที่เลือกทำเช่นนี้เพราะว่าบางครั้งบางทีมันต้องก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะ ต้องหัดก้าวข้ามความกลัวเพื่อจะโตขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ก้าวข้ามความกลัวนะ มันก็จะหยุดอยู่ที่เดิมนะ ซึ่งว่าความกลัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะกล้านะครับที่จะออกไปนอนข้างทางนะ แต่สำหรับคน Gen X อย่างผมหรือ Gen Baby Boom อะ ไม่จำเป็นเราจะไม่ทำเช่นนั้นนะ ยิ่งคนที่มีครอบมีครัวนะครับ ก็จะพยายามจะ save ตัวเองให้มากที่สุด ผมจึงอาศัยโอกาสนี้ครับ โอกาสที่ผมยังไม่มีภาระผูกพันอะไรมากมายนะ ก็จะทำเท่าที่ตัวเองอยากจะทำนะครับทำหลายๆสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำโดยที่ไม่เดือดร้อนใครนะ เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้บอกพี่สาวผมกับแม่ผมนะว่าผมจะไปกางเต็นท์นอนข้างทาง <laughs> เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเพื่อนฝูงในการขี่มอเตอร์ไซค์ผมมีน้อยลงนะ ค่อยๆจางหายไปทีละคนทีละคนนะครับ น้องคนล่าสุดก็คือพอมัน มีลูกนะ ก็พักการออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์พักเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ที่เที่ยวกันเลย ก็ยังเหลือผมนะครับที่ยังพอมีเวลาในการออกทริปบ้าง โอ้สภาพสินค้าค่อนข้างจะดีนะครับ ผมซื้อแบบที่มันกางอัตโนมัตินะ ไม่ใช่แบบโยนนะแบบที่มันดึงเหมือนมุ้งอ่ะ โอเคจะลองกางดูนะครับผม ในการออกทริปครั้งนี้นะครับ ถามว่า น้องที่เคยไปกับผมทุกทริปจะไปไหมตัวมันเองเสนอตัวว่าอยากจะไปนะครับ แต่เผอิญว่า ต้องรอมันอีกทีเนี่ยรอความ confirm จากมันให้แน่ใจนะ ตัวใจของน้องของไอ้ชาวก็อยากจะไปนะ แต่ต้องดูว่าเงื่อนไขของมันจะหาคนมาทำงานแทนมันได้เปล่าในวันนั้น มาดูกันอีกทีครับว่าผมจะไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนนะ แต่มาดูเต็นท์กันนะ ซื้อมาเพราะว่าการรีวิวแล้วนั่นเนี่ย โอเคมันใช้ยังไงวะเนี่ย โอเคเต็นท์นี่กางง่ายดี มี2ประตูนะมีประตูหน้าประตูหลัง หวังว่าจะกันลมหนาวด้วยนะครับช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวนะประเดี๋ยวก็ฝนตกประเดี๋ยวก็ลมหนาว แต่ขอให้การออกทริปครั้งเนี้ยเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม โอเคครับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้มาเพียงแค่แจ้งข่าวเกริ่นๆกันล่วงหน้า ว่าจะออกทริปตามรอยครูบาศรีวิชัย เพื่อเป็นการแจ้งข่าวกันล่วงหน้าสำหรับคนที่ชอบประวัติศาสตร์และการเดินทาง คลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ หวังว่าจะติดตามการเดินทางด้วยครับ วันนี้ก็ขอ ไว้สาลาแล้วครับผม